ทบเขาย้ำเรื่องของพื้นที่เขตแดนที่ สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม ที่เป็นไปตามกรอบของการสนทนาในระดับ เจ บี ซี เนี่ยตามข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ที่เคยทำกับกัมพูชาที่ใช้พิกัดตำแหน่งในการอ้างอิงเนี่ยว่าเป็นสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายได้ทำข้อตกลงร่วมกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาแล้ว แล้วก็ต้องการให้กัมพูชานั้นหยุดบิดเบือน แล้วต้องการให้กัมพูชาเนี่ยสั่งให้ประชาชนชาวกัมพูชาเองเนี่ยที่รุกล้ำเนี่ยย้ายออกไปจากพื้นที่นั้นมุมมองของทหารฝั่งไทยเนี่ยเขาถือว่ากัมพูชาปล่อยปละละเลยและปล่อยให้พลเมืองของฝั่งตนเองมาละเมิดพื้นที่ในฝั่งไทยนี่หนึ่งเมื่อวานนี้ผมพูดถึงประเด็นนี้แล้วผมบอกว่าเอาจริงๆแล้วที่ผ่านมาหลายๆรัฐบาลเนี่ยไทยเองก็ได้ปล่อยปละละเลยให้เขาเนี่ยรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่แล้วก็ไม่ได้ใช้กำลังในการจัดการกับปัญหาตั้งแต่เนิ่นและเมื่อเป็นเช่นนั้นพอเรามาเรียกร้องในการประท้วงเนี่ยแล้วเขาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้สิ่งที่ย่อมเกิดขึ้นก็คือว่าตราบใดที่เราไม่มีความพร้อมในการใช้กำลังตั้งแต่เนิ่นเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะรุกคืบเข้ามาเรื่อยๆโดยธรรมชาติอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติโดยปริยายแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่พอจู่ๆจะมาแรงเลยทีเดียวตอนนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องซึ่งจู่ๆจะทำได้แล้วก็ไม่มีการถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกข้อครหาว่าทำไมทหารหรือตำรวจคอฟฝ่ายไทยใช้กำลังไงอย่างไรก็ดีสิ่งที่ณเวลานี้ทางการไทยเรียกร้องไปที่ทางกัมพูชาเนี่ยก็คือว่าให้รัฐบาลเขาเนี่ยแก้ไขปัญหาด้วยการสั่งขนย้ายพลเมืองออกจากพื้นที่แต่แน่นอนรัฐบาลกัมพูชาเขาก็ไม่ทำตามที่เราเรียกร้องหรอกนี่มันคือเหตุผลที่ปัญหามันคาราคาซังแต่ว่าความที่ปัญหามันคาราคาซังมาเป็นเวลานานมันก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถแก้ได้โดยที่เราไปสั่งให้เขาเคลื่อนย้ายพลเมืองของเขาออก คราวนี้สำนักงานเลขาธิการว่าด้วยกิจการชายแดนไทยกัมพูชาแถลงเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาว่าพบการเผยแพร่ข้อมูลผ่านบัญชี Facebook Page นะครับโดยมีการใช้แผนผังที่แสดงลักษณะภูมิศาสตร์และตำแหน่งหลักเขตแดนซึ่งเป็นการบันทึกการประชุม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด และภาคผนวกของการบันทึกการประชุมลงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสิบหก ของคณะกรรมการรังวัดร่วมไทยกัมพูชาผลจากการสำรวจตำแหน่งที่แท้จริงของหลักเขตแดนหมายเลข สี่สิบสอง และหมายเลข สี่สิบสาม ในพื้นที่หมู่บ้านไพรจันทร์โดยมีการบิดเบือนให้เข้าใจผิดไปว่าคณะผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการว่าด้วยกิจการพรมแดนก็คือลายเซียงลีเนี่ยได้ลงนามยอมรับเส้นเขตแดนอย่างเป็นทางการในพื้นที่หมู่บ้านไพรจันทร์ซึ่งอยู่ระหว่างหลักเขตแดนหมายเลข สี่สิบสอง และหมายเลข สี่สิบสาม โดยกล่าวว่าเอกสารดังกล่าวเป็นเพียงแค่แบบร่างแสดงลักษณะภูมิศาสตร์และตำแหน่งพิกัดหลักเขตแดนของบันทึกและภาพผนวกจากการประชุมในอดีตเพื่อสำรวจหาตำแหน่งที่แท้จริงของหลักเขตแดนหมายเลข สี่สิบสอง และหมายเลข สี่สิบสาม ที่ปักไว้ในสมัยฝรั่งเศสเท่านั้นไม่ใช่แผนที่หรือเอกสารที่ใช้ยืนยันเส้นเขตแดนแต่อย่างใดโดยการนำแบบร่างในข้างต้นที่ว่านี้เนี่ยมาวาดเส้นปลอมแปลงเป็นเส้นเขตแดนบนแผนที่เพื่อจงใจบิดเบือนสร้างความเข้าใจผิดว่าเป็นเส้นเขตแดนจริงทั้งที่จริงแล้วเป็นเพียงเส้นปลอมที่ถูกสร้างขึ้นเองอีกทั้งที่กล่าวถึงพื้นที่บ้านไพรจันทร์ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างหลักเขตแดน สี่สิบสอง และ สี่สิบ สาม ว่าเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงกันเกี่ยวกับการปักปันเขตแดนในพื้นที่จริงและจะต้องได้รับการแก้ไขโดยคณะกรรมการปักปันเขตแดนร่วม เจ บี ซี กัมพูชาไทยต่อกรณีดังกล่าวเนี่ยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ชี้แจงว่าจากการตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวพบว่าเป็นข้อมูลจากเอกสารบันทึกผลการสำรวจร่วมไทยกัมพูชาในการค้นหาสภาพและที่ตั้งของหลักเขตแดน สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม เอกสารลงนามโดยผู้อำนวยการกองแผนและโครงการกรมแผนที่ทหารฝ่ายไทยและผู้อำนวยการกองเทคนิคและการสำรวจฝ่ายกัมพูชาโดยบันทึกฉบับนั้นเนี่ยจัดทำขึ้นที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกศูนย์ มีทั้งฉบับภาษาไทยกัมพูชาและอังกฤษเป็นเอกสารที่บันทึกขั้นตอนการค้นหาที่ตั้งที่ถูกต้องของหลักเขตแดนในภูมิประเทศซึ่งหากดูจากเอกสารบันทึกประชุมดังกล่าวใน Facebook Page ของ Royal Thai Army Update แล้วนั้นพบว่าโดยเนื้อหาหลักๆจะเป็นเพียงการนำพิกัดหลักเขตแดนที่ได้ในเอกสารไปทำภาพจำลองเส้นเขตแดนบนแผนที่แบบไม่เป็นทางการเพื่อทำความเข้าใจในเบื้องต้นด้วยการลากเส้นเชื่อมโยงระหว่างจุดพิกัดต่างๆที่ได้มาให้ปรากฏเป็นเส้นจำลองให้เห็นภาพคร่าวๆพอเป็นสังเขปซึ่งโดยทั่วไปแล้วเมื่อทราบพิกัดตำแหน่งทางภูมิศาสตร์แล้วก็จะสามารถพลอตพิกัดลงแผนที่ที่มีในท้องตลาดทั่วไปได้จากพิกัดหนึ่งไปยังพิกัดหนึ่งก็สามารถมองเห็นภาพเส้นจำลองหรืออาจจะเป็นเส้นสมมุติที่เกิดขึ้นมาได้บนแผนที่จึงไม่ใช่เรื่องบิดเบือนอะไรอย่างที่มีการกล่าวหากันอีกทั้งข้อมูลในเพจไม่ได้มีการระบุยืนยันเป็นเส้นเขตแดนเพราะในระบบที่เป็นทางการเรื่องเส้นเขตแดนนั้นอยู่ในกลไกของคณะกรรมาธิการร่วมไทยกัมพูชาแต่สิ่งที่สำคัญคือที่ได้จากการดำเนินการสำรวจหลักเขตในอดีตที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงสิ่งที่แสดงได้อย่างชัดเจนว่าฝ่ายไทยเนี่ยได้ยึดหลักการทำงานตามกรอบของ เจ บี ซี และข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สองพัน เสมอมาแม้ว่าขั้นตอนในการสำรวจหลักเขตแดนตาม ที โอ อาร์ ปี สองห้าสี่หก ของ เจ บี ซี นั้นยังไม่สมบูรณ์ทุกขั้นตอนแต่พิกัดหลักเขต สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม รวมถึงหลักเขตอื่นๆตามบันทึกที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับนั้นสามารถใช้เฉพาะพิกัดตำแหน่งที่ได้ไปอ้างอิงประกอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้ในเบื้องต้นจากที่กัมพูชากล่าวว่าพื้นที่บ้านปรายจันทร์ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างเขต สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม เป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการปักปันเขตแดนในพื้นที่จริงคำถามคือแล้วประชาชนกัมพูชาเข้าไปรุกล้ำในดินแดนของประเทศไทยไปไกลลึกขนาดนั้นได้อย่างไรยิ่งชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สองพัน มาตลอดเพราะในข้อตกลงระบุไม่ให้มีการปรับเปลี่ยนสภาพพื้นที่ในบริเวณที่ยังไม่สามารถตกลงเรื่องเขตแดนได้ด้วยการขยายพื้นที่ที่ชุมชนรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่อ้างสิทธิ์และรุกล้ำขยายจนออกนอกพื้นที่อ้างสิทธิ์เข้ามาในเขตไทยตามที่ฝ่ายไทยได้ประท้วงและเรียกร้องมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งสามารถตรวจสอบจากภาพถ่ายทางอากาศได้อย่างชัดเจนโฆษกทัพบกยืนยันว่าฝ่ายไทยปฏิบัติตามกลไก เจ บี ซี และ เอ็ม โอ ยู มาโดยตลอดจึงไม่จำเป็นที่ฝ่ายกัมพูชาจะต้องมาเรียกร้องให้ไทยดำเนินการในเรื่องนี้ สิ่งที่ฝ่ายกัมพูชาควรแก้ไขคือหยุดขยายชุมชนรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของไทยซึ่งถือว่าเป็นการละเมิด เอ็ม โอ ยู และแจ้งให้ชาวกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามาในไทยย้ายออกจากพื้นที่ตามที่ผู้ราชการจังหวัดสระแก้วได้ประกาศไว้เหมาะสมกว่าที่จะมาสร้างเรื่องบิดเบือนความจริงเมื่อกี้ที่ผมอ่านเนี่ยคุณประชานุนุชเขียนนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเขาพูดถึงแผนที่เขาทำขึ้นมาแล้วก็เอาไว้ใช้ในการที่จะเอาไปใช้ต่ออีกทีนึงอ่ะนะในการประชุมแต่ละรอบของของ เจ บี ซี เนี่ยนะฮะนี่คือภาพที่คุณประชานุนุชก็มาลงแล้วก็เขาก็มีเขียนประกอบอธิบายยาวตามที่โฆษกวินไทยได้อธิบายเนี่ยนะฮะ เรื่องนี้ติดตามต่อได้แล้วมันต้องติดตามต่อในแบบที่เข้าใจได้ว่ามันไม่ใช่จะจบลงโดยที่จะมีอะไรซึ่งหวือหวาแล้วก็เสร็จแล้วจะมีอะไรในแบบที่จู่ๆพลเมืองชาวกัมพูชาซึ่งอยู่ตรงนั้นก็จะออกไปหมดเลยหรือเสร็จแล้วเดี๋ยวไทยก็จะใช้กำลังขั้นรุนแรงแล้วก็จะรบกันเสร็จแล้วพลเมืองตรงนั้นก็จะได้รับผลกระทบผมคิดว่าทั้งสองอย่างนั้นไม่เกิดผมคิดว่าสิ่งที่จะเกิดก็คือว่าพลเมืองชาวกัมพูชาจะอยู่ตรงนั้นต่อโดยที่รัฐบาลกัมพูชาก็จะไม่แยแสแล้วก็ไม่ได้ทำตามข้อเรียกร้องที่ไทยนั้นกำหนดแล้วคุณคิดว่าฝ่ายไทยจะใช้กำลังขั้นรุนแรงในการขนย้ายพลเมืองชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ซึ่งรุกล้ำเข้ามาไหมก็คงจะไม่วันนี้ผมไม่ได้มาให้ policy solution วันนี้ผมไม่ได้มีหน้าที่มาให้คำตอบทางนโยบายแล้วเพราะว่าไอ้งานประเภทนี้มันเป็นงานซึ่งมันยากนิดนึงเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันถูกปล่อยให้มาถึงจุดนี้ แล้วมันใช้เวลานานนะถูกปล่อยมันหลายหลายปีเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาถามผมว่าจะแก้ยังไง ขนาดคุณไปถามนายกรัฐมนตรีนายกมาบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ทหารรับผิดชอบอยู่ แต่ผมเชื่อว่ามันก็จะเป็นการยันกันไปยันกันมาแบบนี้ด้วยวาจาผมเชื่อว่ามันจะเป็นแค่นั้นแล้วก็หวังด้วยว่ามันจะไม่มีอะไรซึ่งรุนแรงอุกอาจแล้วก็หวังได้ว่ากัมพูชาจะไม่ล้ำเข้ามาเพิ่มแล้วก็หวังได้ว่าเขาจะไม่โยยุแล้วผมก็หวังได้ว่าไทยจะไม่ใช้กำลังซึ่งซึ่งหนักเกินไปซึ่งก็ไม่ควร กระชับพื้นที่อย่างละมุนละม่อมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันทำได้สำเร็จนะฮะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเป็นทางเลือกเป็น option เดียวณเวลานี้นะฮะ